มีกระสุนนัดเดียว เปิดประตูได้
แก้วอย่าบ้านะ
ครับเจ้า เดี๋ยวผมย้ายเขาไปอยู่ที่ใหม่ครับ ได้ครับ
พี่เปรมหลบ
ขวัญแก้ว แม่อุ้ยเร็วเร็ว
รีบไปแล้วค่ะรีบไปให้ไกลจากตรงนี้
ฉัน อ่อนแรงมาก ฉันกำลังจะตาย หนู รีบหนีไป รีบเอากำไลไปให้
ให้ใครเจ้าคะ ท่าน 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 ท่าน
เฮ้ยแก้วระวัง
แสทุกเรื่องเลยนะนางเด็กบ้าเอ้ย
ออกไป ไปเดี๋ยวนี้ หลีกไป ฉันบอกให้หลีกไปไง
แก้ว
ไป
ปูนมีคนตายอยู่ปูน
ทิพย์กับมโนไปดูคนตายพี่จะไปช่วยแก้ว ฉันไม่เป็นอะไร อย่าหนีไปไหนอีกนะ ฉันมาขอโทษ
พี่สูนคะพี่สูนมาที่นี่แล้วค่ะ เจ้าแสนฟ้า อย่าไปค่ะ อย่าไปจับท่านเลยนะคะ คุณสูน พี่สูน
เจ้าพ่อ เจ้าพ่อเจ้าพ่อ เจ้าพ่อ ทิพย์ รีบโทรบอกคุณหมอให้เอารถพยาบาลมารับให้เร็วที่สุดเร็วทิพย์
ค่ะ
เจ้าพ่อ เจ้าพ่อมโนช่วยหน่อย
ทิพย์
เจ้าพ่อ
BUGABOOINTER